บืด สีเงียบก็เงียบไปเฉยๆนะ ที่ยังกัดดีเลย แสดงว่าปลามันอยู่แค่ มุมฝั่งนู้นเนี่ยนาหนึ่งนี่ไม่ได้อยู่ทั่วนานี่หว่า พูดบ่นไม่ได้เลย บ่นถึงก็เอาเลย V6 ปลานานี้ที่สวยกันเลยครับ มันไม่ต้องมีกัดบ้างกัดเป็นฮันเตอร์ V6 สีเขียวตัวเดิม ใช้ตัวโตใช้สวยกันเลย โอเคครับ V6 สีเขียว เดินตีขับเลาะตีมาเรื่อยนาปลาแต่นี้มันมีหลอดเนี่ยปลาน่าจะรวมอยู่แถวนี้ ลงมาเลาะอยู่แถวนี้ โอเคครับผมฝากผลงานด้วยกับผมเอกกระเทาหลกใช้ V6 ยกกันเพลินแก้วเยี่ยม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 ไปเรื่อยๆรถขายโอ่ง